สวัสดีครับก็ผมเป็นนุ่ม caster ผมนะวันนี้ก็อยู่กับ Live Reaction กับ Danganronpa ภาค 3 ฝั่งอนาคตตอนที่2นั่นเองครับผมมาดูซิว่าเมื่อเกมฆาตกรรมโมโนคุมะเปิดฉากขึ้นมาแล้ว ใครจะตายบ้าง ใครจะตายคนแรก และใครจะเป็นฆาตกร เกมมันจะเป็นยังไง เรามาดูกันดีกว่าครับผมนะอย่าให้เสียเวลาโอเคมา
苗木誠。
อ้าว เรียกกูทำไม
お前が本当に世界の希望を望んでいるのなら、
เออใช่กูอนิเมะความหวังแล้วไง
本当に絶望を憎んでいるのなら、
ใช่ก็เกลียดความสิ้นหวังแล้วยังไง
ここで自ら命を
เกี่ยวเชี้อะไรกันต้องฆ่าตัวตายตอนนี้ด้วยวะ
絶つ。
<laughs> มันก็บอกทำไมวะ กูผิดอะไรทำไมกูต้องฆ่าตัวตาย มึงคิดว่ากูฆ่าคุณเธอเขาเหรอฮะ <laughs> มึงเห็นว่ากูเป็นคนยังไงเนี่ยอีเวนเพลงขึ้นแล้วเนี่ย <laughs> จัดมาเพลงเปิด <laughs> เปิดมามันก็จะเอากูตายเลยเวนเอ้ย ผู้รอดชีวิตเหลือ15 คนแล้วคุณเธอตายจริงดิถ้างั้นน่ะ ผมสังเกตเพลงเปิดมีอะไรเปลี่ยนไปด้วยนะ การตายแต่ละคนมันมีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นนิดนึงป่ะหรือผมคิดเอง ตอนที่2แขวนแม่มดเชียดชื่อตอนก็ hardcore มาก โมโนคุมะ Hunter the fuck
ルール その1、
ข้อที่
タイムリミット。
1กฎมีเวลา time limit เดี๋ยว
バングルに表示されているタイムリミットが来ると、
เมื่อเวลาในการเริ่มขึ้นเมื่อมันหมดเวลา
お前らには催眠薬が注射されます。
ทุกคนจะถูกยิงด้วย ยาสลบอ๋อที่อยู่ในกำไลที่ทุกคนมีตอนนี้ใช่ไหม
ルールその2、襲撃者。
กฎข้อที่ 2คนโจมตีอ่ะฮะ
お前らが眠っている間に
เมื่อตอนที่คุณนอนอยู่
襲撃者は一人
จะมีคนโจมตีตื่นขึ้นมาคนหนึ่ง
選べます。襲撃者は
อ๋อจากนั้นคนโจมตีก็จะมีเวลา
一度のタイムリミットで
limit เวลาจำกัดในการจะไปฆ่าคนหนึ่ง
一人だけ殺します。要は裏切り者がいるってことだね。
งั้นก็คือมีผู้ทรยศอยู่ในนี้โอ
そいつを何とかしないと未来機関に未来は な いんだよ。
้ ถ้าไม่ทำอะไร future protection ไม่มีอนาคตแน่นอนไม่มี future แน่
ま、襲撃者っぽいやつを選んで殺してみるか。
<laughs> ทำไมไม่ลองเรียกสักคนหนึ่งที่น่าจะเป็น attacker
タイムリミットが来ても
ถ้าเกิดถึงเวลาแล้วไม่มีใครตาย
何もしなければゲームクリアだ。
ก็คือจะชนะเกม
ルールその3、NG 行動。
อ๋อ ก็คือมีคนทรยศในหมู่พวกเราที่เป็น attacker ใช่ไหม
バングルをご覧あれ。
เราดูที่กำไลให้ดี
お前らには一つずつ NG となる行動が設定されています。
แต่ละคนมีการกระทำที่ไม่สามารถที่จะไม่อนุญาตให้ทำอันนั้นอ๋อกำไลข้อมือจะเกิดพิษใส่เข้าไปอ่ะ
それを行うとバングルから出ます。NG 行動、声を出して笑う。
อย่างเช่นการกระทำที่ห้ามหัวเราะดังๆคุณเธอก็หัวเราะซะ อ๋อกำไลก็จะทำงานแล้วก็จะโดนพิษโอเคแต่ละคนจะมีกำไลข้อมือที่จะมี
ルールは以上です。
การกระทำที่ห้ามทำถ้าทำแล้วจะโดนพิษตายทันที
ちなみに、無理やりバングルを外そうとしても、
แล้วก็ได้เกิดพยายามจะเอาข้อมือออก
もう注射されちゃうからね。
พิษก็จะทำงานเหมือนกันโอเค
では、NG 行動に気をつけて、
ดังนั้นระวังการกระทำต้องห้ามไม่ดีแล้วก็หาคนที่จะโจมตีว้าเป็นเกมที่น่าสนใจนะ
襲撃者探しを頑張ってください。何言ってるの？
ว้า ก็คือเมื่อหมดเวลา มันก็จะมีพวกเราจะหลับหมดแล้วจะมีคนโจมตีไปโจมตีได้
そう。このゲームの一部始終は
ดังนั้นถ้าเกิดจะหยุดเกมเราจะต้องเลือกใครสักคนมาฆ่า
カメラを通して全世界に中継されています。
คนที่น่าจะเป็นผู้ทรยศ
君ら未来機関は
ถ้าเกิดฆ่าผู้ทรยศได้ก็จะไม่มีใครตายและเราก็ชนะเกมต้องหาให้ได้ว่าใครผู้ทรยศว่างั้นโอเค
頼むの。有能で素晴らしい。
เอาใครมาเล่นเน็ตตอนนี้ ใครเอ่ย เฮ้ย อุซามิ ใช่แน่เลยผมบอกทุกท่านแล้วว่านี่น่าจะเป็นเชียกิ เพราะคุณเธอก็มีนานามิไอมีอุซามิเหมือนกับภาค 2เลย
新世界プログラムの開発者の一人よ。
แต่ก็ภาค2อุซามิก็มากับเชียกิ
じゃあ、あの人が
และคนนี้ก็หน้าตาคล้ายเชียกิแล้วเธอก็
極度の人見知りで
ควบคุมอุซามิด้วยเหรอ
パソコンを通してでしか話さないっていう。
เธอขี้อายเลยคุยผ่านคอมพิวเตอร์อย่างเดียว ชื่อเกกโกกาฮาระชื่อยาวๆเนาะ
ハッキングなんてあっち
จะไม่ให้นายแฮกเข้า Future Foundation หรอก
なんだお前、
มึงใครวะ
見覚えないな。
ไม่เคยเห็นมึงมาก่อนเลย
見覚えがある姿に変えてやるよ。
ฮะ เดี๋ยวกูจะเปลี่ยนให้มึงเป็นคนที่คุ้นๆหน่อย อ้าว
何これ。
อีกแล้วเหรอ ภาคสองไม่พออุซามิโดนโมโนคุมะเล่นอีกแล้วเหรอ
お兄ちゃんの言うこと。
โฮปากพี่ชายบอกเธอ
誰がお兄
อะไรเนี่ย มุกภาคสองไม่เล่นอีกแล้วเหรอ เปลี่ยนอุซามิอีกแล้วใช่ไหม อ๋อเป็นโมโนมิเออ โมโนคุมะจะคอยดูอยู่ตลอดเวลา
なら。
โอเค และนั่นคือกฎเกมฆาตกรรมครั้งใหม่
ふざけやがって。
มึงถีบจอทำไมเนี่ยมันก็หามเหลือเกิน
元に戻
ไป เปลี่ยนชั้นกลับเป็นอย่างเดิม
雑魚にご飯だよ。
ส่วนมึงก็เสียงมึงนี่ โอ้ย ได้ยินที่ตกใจทุกที เป็นทั้งภาคอังกฤษและภาคญี่ปุ่นผมนะ เสียงคนเมื่อกี้ นี่ยังมีอารมณ์มาป้อนกันเนาะ เออ มึงดู อารมณ์ด้วยจะมากิน เออ
モノクマの思うツボです。
ใช่ ต่อสู้กันเองเป็นสิ่งที่มนุษย์ก็ต้องการ แล้วต้องทำงานร่วมกันเคป่ะเออ ก็ถั่วต้ม มองหน้า
我々未来
จะต่อยจะต่อย
この程度の危機にひるんだりしない。
ต้องใช้มากกว่านี้ในการที่จะข่มขู่ Future Foundation เว้ย
そうだ。
ถั่วต้มอ๋อเนอะเออ ดีมาก นายเข้าใจใช่ไหม
こいつが。
ทำไมต้องเป็นเธอด้วยวะ ใช่ ทำไมต้องเป็นเธอด้วย กูไม่เข้าใจเหมือนกัน เธอเป็นครูตัวหลักของภาค2 เอ้ยในภาคจิ้นหวังของภาค3นี้ด้วย นี่ อะไรเคียวโกะ เธอเริ่มนักสืบสวนเป็นนักสืบอีกแล้ว
からハッキング
อ๋อ ป้องกันการแฮกจากข้างนอกเต็มที่แต่ว่ากันข้างในไม่ได้
内部からって。じゃあ
แปลว่าหนึ่งในพวกเราคือผู้ทรยศจริงๆใครกันล่ะที่คือผู้ทรยศ
中に裏切り者
ที่เป็นผู้โจมตีแล้วก็น่าจะเป็นคนฆ่าผู้หญิงคนนั้นด้วย ชื่ออะไรนะชิสะป่ะ เออ ชิสะ
見た限り廊下には誰もいないよ。
<laughs> คุณเธออะ
窓もエレベーターも閉鎖されてた。
ผู้ชายใช่ไหม โอเค พระเอกบอกไม่จำเป็นต้องฆ่ามันก็ได้
いいんじゃないですか。
เราแค่มัดมันหรือก็ล็อกเอาไว้โอเคเปล่า
てめえの超高校級の幸運がありゃ、
ไม่อยากจะฆ่าคน แน่มึงมีโชคดีดิวะกูคงจะง่ายนะถ้าเกิดมันจะหลุดจากเชือกตอนที่มึงนอนอยู่
俺らが寝ている間に縄抜けするくらい楽勝だろ。
อ้าว มึงสงสัยกูว่างั้น
何急にさとないからだろ。
<laughs> ยอมรับมาซะ มึงไม่ต้องกูด้วยวะกูนี่ตลอดเลยเหรอเนี่ย
てめえが絶望と組んでこのゲームを仕掛けたんだろう。
เป็นพวกเศษเสี้ยวสิ้นหวังสิ้นหวัง
話を聞いてください。
ฟังกูหน่อยเฮีย
話か。
มึงไม่เคยฟังกูหรอก
お前は口だけは達者だったな。
มึงเก่งก็พูดนี่ก็ใช่กูเก่งพูดกูไม่เก่งต่อยอ้าวแม่งรู้ด้วย
あの江ノ島純子を言いくるめちまうくらいだ。
แหม รู้ด้วยนะว่ากูเก่งขนาดกล่อมจุนโกะได้ มึงก็จะต่อยคนอย่างเดียวเลยไว้ผู้หญิงก็ไม่ละเว้นใช่ไหม ใส่นะกำหมัดแล้วต่อยแม่งดิ
いちごの種も3個までだよ。
นะ
その辺にしてくれないかい？
นี่อย่านะคุณกล้ามเสียงแต๋วของเรา
女性に暴力を振るうなんて良くないですよ。
<laughs> ใช่ใช้ความรุนแรงผู้หญิงไม่ดีโอเคเปล่าเข้าใจนะ เข้าใจด้วยเอ้ยขอโทษด้วยโอ้มีมารยาทโอเคนะใช่ไหม นั่นกูว่าแล้ว <laughs> เห็นหน้ามันมาผมก็พอจะเดาได้แล้วไอ้ห่า
でもな、
ไม่รุนแรงกับผู้หญิงเอารุนแรงกับมึงก็ได้
ここはもう戦場だ。そんな正論だけじゃどうにもならねえんだよ。
ทุย มันเป็น ultimate ไอ้บ็อกเซอร์ป่ะ ultimate นักมวยผมจำได้แล้วอ้าว เจอการกระทำรุนแรงของผู้เข้าแข่งขันเอ้า <laughs> ตายกันดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอ
どいて。
เอาเวรกรรมผมพูดอยู่ว่าถ้าเกิดชินกับเสียงมันอาจจะชินก็ได้ตันตายซะก่อนที่กูจะได้ชินอีก <laughs> เฮ้ย ตายแล้วดิ
役立たず。
เจ้าใบคนปิดป่านี้รีบเอายามาให้เลยเธอเป็นหมออะไรอย่างงี้ปะ
何これ、
เวรกรรมเอ้ย
攻撃されたの？いいえ。
มันตายเร็วจังวะ อ๋อนี่ไงอันนี้เป็นการกระทำที่ข้อห้ามป่ะ
参加者の暴力を目撃する。
ถ้าเกิดเห็นการรุนแรงจากผู้เข้าแข่งขันก็จะตาย
なんて気をしてくれたんです。
ใช่ ถ้างั้นสิ่งที่เขียนอยู่ตรงกำไลเป็นของจริงถ้าทำตามที่มันเขียนแล้วก็โดนยาพิษตายอย่างนี้นี่เอง
なるほど。こういう手で来んのか。
落ち着いてください。
ผมไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่ไงเพราะไม่ได้รู้จักอะไรกับตัวละครเมื่อกี้
のNG
ตายไปก็เลยไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่ <laughs> นะ
だろうが、今は時間がない。
มันมีเวลาใช่ไหมจัดไปเอาไงดี
多数決で決めるぞ。
โหวตเลยเหรอโหวตเสียงส่วนมาก
全員、襲撃者と思う者は指させ。
ทุกคนจะนับเป็นหนึ่งคนที่เชื่อว่าเป็นผู้โจมตีให้โหวตกันมา มึงโหวตตอนนี้พระเอกกูก็แย่สิวะอ้าว ชี้ทำไม <laughs> ลางสังหรณ์นะไอ้นี่สงสัยเชียกี่อะแต่ก็น่าสงสัยนะ
なんとなく。
<laughs> เอาจริง พระเอกบอกกูว่าแล้วก็พวกมึงสงสัยกูกระแทบทุกตัว
決まりだ。
เอาตามนั้น
苗木誠。
แม่งโกงเปล่าวะ
お前が本当に世界の希望を望んでいるのなら、
พวกมึงหลายตัวสงสัยกูอยู่แล้วแม่ง ถ้าคุณเชื่อในความหวังของโลก
本当に絶望を憎んでいるのなら、
เกลียดความสิ้นหวังจริงๆแล้วก็
ここで命を絶つべきだ。
ฆ่าตัวตายมันตรงนี้เลยสาดเอ้ย มันต้องหาให้เจอว่าใครใช่ไหมล่ะ ก็เลยตัดสินใจเสียงโหวตส่วนมากแล้วก็โหวตเป็นพระเอกแล้วพระเอกทำไงวะเนี่ย
今投票したら苗木に集まっちゃう
ถ้าโหวตตอนนี้ทุกคนก็ต้องเชื่อเป็นพระเอกอยู่แล้วถูกเปล่า
では何もせず、襲撃者に殺されるのを待つの。
งั้นเราก็รอให้ผู้โจมตีมาโจมตีเราไง ไม่รู้อ่ะก็ไม่รู้ว่าใครจะทำยังไงอ่ะ
もし襲撃者じゃなかったら。
ถ้าเขาไม่ใช่คนโจมตีอ่ะ
その場合は、
ก็โหวตแม่งเรื่อยๆมันก็ง่ายเนาะ
この投票を続ける。
<laughs> โหวตจนกว่าแม่งจะเจออ่ะ
そうすると未来機関に入り込んだ男
แต่ ถ้าสมมุติมันเป็นผู้โจมตีขึ้นมานี่แล้วบอกให้คนอื่นโหวตนี่โหมึงนี่เนียนมาก
確実に逮捕。お前それ本気か。
คนแก่บอกมึงเอาจริงเหรอเนี่ย
絶望を滅するため、今できることを一つずつやるだけです。
ทำทุกอย่างเพื่อขจัดความสิ้นหวังเทียตัวเทียตัว
苗木誠、
มันใช่เหรอวิธีนี้
お前ならわかるだろう。
มึงเข้าใจใช่ไหมพระเอก
今は我々全員で協力し合う時だ。
มึงต้องร่วมมือกับเราด้วยการฆ่าตัวตายซะพระเอกบอก
協力してくれるか。
กูควรต้องร่วมมือไม่ได้ถ้าเป็นอย่างนั้นนะฮะ
できないのか？
หรือทำไม่ได้อะครูกุย
協力って。
คิริช่วยด้วย
お前にできねえなら。
<laughs> มองที่ดับเพลิงทำไม อ้าวมึงไม่ต่อยเหรอมึงแทงเลย อย่ากล้ามบอกนี่ผมบอกแล้วกล้ามไปอยู่ฝั่งเราเว้ย กล้ามบอกมึงอย่ากูตบ
希望を生むとは思えません。
เนี่ย
忘れたか。
โอ้ยโย ว่าดาบแม่งเท่อะเป็นแส้แล้วก็รวมเป็นดาบได้ว่ะ
これまでどれだけの闘志、絶望との戦いに倒れてきたと思っている。
แน่ จะปล่อยให้คนตายความสิ้นหวังเท่าไหร่ฮะ
ここで絶望を滅ぼせなければ、
ถ้ามึงไม่ทำลายความสิ้นหวังตอนนี้มึงจะพูดกับพวกคนที่ตายไปยังไง
彼らに何と詫びる。
กล้ามบอกกูจะรู้เหรอแต่มันใช่เหรอโหวตไปตีตัวเนี่ยคิริ ช่วยในการเอาเครื่องดับเพลิงมาทำให้เกิดควันอู้ใครต่อยใครต่อย
邪魔をするな。
นี่บอกแล้วกล้ามพวกกูมึงโดนมึงเจอกูกล้ามด้วยเอาดิ แน่เอากลิ้งกลิ้งต่อยคนอื่นมามากจะตบไง
やってくれんじゃねえ。
อ้าว <laughs> โดนช็อตไฟฟ้าว้าชิกิมีพลังช็อตไฟฟ้าจากคอมพิวเตอร์ด้วยทำไมกูเรียกเขาเชียร์กี่วะเกโกกาฮาระใช่ไหมเออ
今何を言っても聞いてくれないって。
พระเอกบอกไม่ได้
距離を取らないと。
กูเป็นพระเอกกูวิ่งไม่ได้ ฮะ
僕走れないんだ。
เอาวิ่งไม่ได้จริงๆเหรออ้าวตัวนี้ว่าล้อเล่นนึกว่าเป็นพระเอกเลยต้องเดินต่อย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 
僕
<laughs> อาตานะบอกกูแบกให้ก็ได้ มันควรจะสลับข้างกันไม่ใช่หรือว่า พระเอกเรานี่หน่อมแนมมาตอนสาวๆคอยปกป้องเรื่องจริงนะ คีคีก็ปกป้องพระเอกอาตาฮินะบอกกูก็ต้องแบกมึงอีกพระเอกมึงนี่เฮ้ย เอา
暴力はいかんぞ。
ความรุนแรงเป็นสิ่งที่ผิดนะความรุนแรงสร้างความสิ้นหวัง
会長、
แต่อีคนแก่คะมึงแตะอ่างกูเหรอคะตบเลยค่ะคิริคิริบอก
何やってるんですか？セクハラですよ。
<laughs> ทำไมกัน
わしは危害を加えん。
ฉันไม่ทำอะไรเธอแต่มึงแตะอ่างกูแล้วค่ะ สักหน่อยไหมคะ <laughs> มึงจับมือคิริคิริได้ไงพระเอกบอกกูยังไม่เคยจะได้จับเลย
何これ。
ได้ไงเนี่ย <laughs> ช่วยกูคิดมากไปหรือเปล่า
出口を塞ぐ爆薬を使った。
เฮ้ย
そこか。
ไอ้นี่มันเก่งอย่างนั้นเลยรูปร่างมันก็ผอมเพรียวมึงผลักไอ้กล้ามกระแทกออกมาตรงกำแพงได้ยังไงนี่กล้ามบอกมึงเอาดาบแล้วค้อนได้ยังไงดาบมันควรจะหักด้วยดาบแม่งเท่านี้เอาค้อนหนักเป็นตันทุบยังดาบกันได้ มึงเก่งหรือมึงโกงอู้
わからない。
ดูดาบไม่เหมือนหนักกว่าค้อนอ่ะทำได้ยังไง
一人でも残せば、
<laughs> มึงเก่งอย่างนั้นเลยเหรอ
どうして犠牲が出よう。
ก็คือไอ้นี่คิดว่าความสิ้นหวังต้องถูกกำจัดไม่ว่าจะต้องเสียสละเท่าไหร่ก็ตามต้องฆ่ามันทุกตัว
俺はあいつにそれが俺たちの希望だ。
จนกว่าจะขจัดความสิ้นหวังไปให้หมดได้นั่นคือความหวังของพวกเรา เป็นความคิดที่อันตรายนะ
あれで。
<laughs> อาศัยอยู่นะบอกฉันเอาบ้างขอทำแบบคิริคิริอ้าว
不良
พังแล้วเหรอเอาเวรกรรม อ้าว <laughs> อาศัยนะบอกปาแม่งเกือบโดนกล้ามกล้ามบอกเกือบโดนหัวกูช่วยมึงอยู่ อ้าวโยนค้อนทิ้งเฉย โอ้โห ศอกกระแทกพื้นพื้นระเบิด ศอกมึงแรงกว่าค้อนอีกครับมึงไม่ใช้ศอกแต่แรกวะหยิบค้อนมาทำไม <laughs> มันใช่เหรอ ดูมันเอาศอกกระแทกพื้นแตกค้อนมันยังทุบดาบไม่ค่อยพังมันศอกกระแทกพื้นแตกโอ้โหแม่งปาเลย หรือว่าไอ้นี่มันเกิดสติแตกขึ้นมาเพราะว่าคนที่มันชอบตายแบบวะมันก็เลยคิดว่าต้องกำจัดคนให้หมดแม่งหมั่นไส้อะไรแบบนี้เพราะกูไม่รู้ไงว่าเป็นใครฆ่าใครฆ่าคนที่กูชอบฆ่าไปทุกคน ถ้างั้นการกระทำของมันก็น่าจะเข้าใจได้ผมเนี่ย
追ってきません。
<laughs> มันจะแค้นคนที่ชอบอยู่บอกกูโดนแบกตลอดเลยอาซาฮินะก็ทีกล้ามก็ที
せめて
ก็ลงเรื่องนี้
襲撃者に見つかりにくい場所に隠れましょうか。
ทั้งตอนทั้งภาคนี้ จะต้องโดนแบกไปแบกมาใช่ไหมเพราะวิ่งไม่ได้ผมนะถ้าวิ่งแล้วจะตายทันทีพระเอกบอก
何度でも。
คนที่ทรยศในอดีตต้องทรยศอีกครั้งเนี่ยเน่าถึงหัวใจหลัก
あいつも。
มึงด่า Future Foundation มึงก็อยู่ Future Foundation ใช่ไหมอ้าวมึงก็มา sweet วิวพวกมึงนี่ sweet กันเนาะ กูเห็นแล้วน้ำตาน้ำตาน้ำตาน้ำลายไหลชุยกินขนมกันด้วย sweet sweet กันแล้วปิดทางไว้อ๋อจะซ่อนกันในห้องนี้อ่ะ อ๋อ time limit จะหมดถ้าเกิดหมดเวลาแล้วทุกคนก็จะหลับแล้วก็คนโจมตีก็จะออกมาฆ่าคนหนึ่งคนใช่ไหมทุกครั้งที่เวลาหมด
大丈夫。
ดังนั้นก่อนเวลาหมดเราต้องหาคนทรยศให้ได้ไงแต่ว่าตอนนี้ยังหาไม่ได้
あの時とは違う。
ต้องเล่นเกมนี้อีกแล้ว
なんでそんなことが言えるの？
สงสัยกันเองแล้วก็ฆ่ากันเอง
僕がいるから。
กูอยู่นี่ไงกูพระเอก เฮ้อ นี่ ไม่ใช่แค่ฉันนะคิริคิริก็อยู่เหมือนกัน
あの時は
ครั้งที่แล้ว
お互いを知らなかった。
เราไม่รู้จักกันว่าใครเป็นใคร
今は違う。
แต่ครั้งนี้เรารู้จักกันดีเลย
あれを乗り越えた僕らは
เราก้าวข้ามมันมาได้แล้วฉันเชื่อในพวกเราเอง
お互いに信じられる。
そうだよね。
นี่พระเอกอีกแล้วผมนะ
もう一人で悩まなくていいんだよね。
เนี่ยมันร่างกายมันไม่ได้แข็งแรงต่อสู้ไม่ค่อยดีแต่คำพูดคำจามันพระเอก
そう
なれるじゃないから。
แบบพระเอกแบบคนหน้าเลื่อมใสอ่ะเฮ้อ
で見た通りの人間です。
นายเป็นคนเดียวกับที่ฉันเห็นในการถ่ายทอดสดใช่ไหม
あなたは
เออใช่เกมการฆาตกรรมในภาคหนึ่งมันถ่ายทอดสดไปทั่วโลก
あの甲子園学園生活の中で人を信じ続け、多くの人の心を変えた。
นายได้เชื่อเสมอ นายเปลี่ยนแปลงหัวใจคนมานักต่อนักแล้ว
この力はこの先。
そんな
เฮ้ยไม่เนี่ยแหมเกิน
大げさですよ。
会長も言ってましたよ。
ไปเนี่ยเนี่ย
あのはずだって。
นี่โอ้พระเอกบอกไหลกูหักเออโอ้ย
お前が小突きしたりへこたり。
เข้าใจว่าให้กำลังใจแต่ไหลกูหัก เออเข้าใจแล้วไหลหักโอ้ย เออสองตัวนี้อยู่ด้วยกันก็เหมาะกันเนาะ
チリチリに逃げやがった。
รับความรุนแรงกันทั้งคู่
どいつもこいつも
รู้สึก
自分の身を守ることしか考えてね
จะว่าไปภาพผมเห็นภาพตอนที่แล้วมีภาพถ่ายของ3คนใช่ไหมสองคนนี้แล้วก็ผู้หญิงคนที่เป็นแม่บ้าน
え。で、どうするよ。
สามคนนี้ท่านจะสนิทกันดีเลยอยู่ทีมเดียวกัน
絶望を殲滅する。
เราต้องทำลายความสิ้นหวังทั้งหมด
じゃあ俺もいつも通り
ฉันปกป้องนายด้วยเหมือนเคยแล้วนี
お前を守ればいいか。お前こそが俺らの希望だ。
่ นายคือความหวังของพวกเรา
お前さえ生き残れば
ถ้านายรอด Future Foundation ก็สร้างใหม่ได้
未来機関 を再生できる。そのために
เหมือนตอนนี้แบ่งเป็นสองฝั่งนะฝั่งพระเอกกับฝั่งไอ้นี่ต้องล้างแค้นยูกิโซเมะใช่ไหม
疑わしいやつは全員片付けて。
ใช่ไหมมันโกรธเพราะว่าคนที่ชอบมันตายมันก็เลยต้องทำรุนแรง
そろそろ時間ですね。
こればかりは
ดังนั้นผมก็เลยจะรู้สึกเกลียดมันไม่ได้มากไง
祈るしか
รู้มันทำรุนแรงแต่ว่ามันก็มีเหตุผลของมัน
ナギ、どうしよう。
มีความเชื่อของมันอะไรแบบนี้
怖いよ。なんか、嫌な予感してきた。
อย่ากลัวเลยอาซาฮินะมาซุกไหล่ฉันนี่ฉันคือพระเอกเบส
大丈夫だよ。
ต้องโอเคแน่นอน
僕は超高校級の 幸 運
ฉันมี super high school good luck ฉันนะไม่ใช่เธอฉันเนี่ยโชคดีเธอไม่รู้เชื่อในความโชคดีของฉันแต่เธอไม่มี
僕の運を信じよう。
苗木はこんな時もかっこよくて。
ในเวลาแบบนี้นายนี่เท่ใช่แม่งในเวลาแบบนี้แม่งพูดดีมันถึงได้เป็นสุดยอดพระเอกในตำนานของพัด Danganronpa
ありがとね、苗木。
何言ってんだよ。
โอเคถึงเวลาที่ทุกคนต้องหลับแล้วใช่ไหม
朝比奈さん。
โอเค ทีนี้ก็จะมีผู้โจมตีมาในตอนที่ทุกคนหลับ ใครคือผู้โจมตีและใครจะเป็นเหยื่อของผู้โจมตีครั้งนี้ แต่ว่าฝั่งพระเอกปิดห้องไว้หมดแล้วนะผู้โจมตีน่าจะเข้ามาไม่ได้นะ
お待たせ。襲撃者さん起きてる？
ตื่นแล้วใช่ไหมผู้โจมตี
お待ちかねの
ถึงเวลาล่าแล้วโอเค
襲撃タイムだよ。さあ、
จอจะขึ้นจอบอกเลยนะให้ตื่นมาแล้วก็ไปฆ่าสักคนใช่ไหม
今日のターゲットは誰かな？
วันนี้เป้าหมายเป็นใครนะนั่นสิลองดูกัน ก็น่าจะเป็นคนข้างนอกป่ะพระเอกก็โอ้ มือเปื้อนอะไรพระเอก เฮ้ย What? เฮ้ย จบ เฮ้ย อะไรนะตายเนี่ยนะ มุสารอดจากเกมภาคแรกเพื่อมาตายภาคนี้เหรอ คือผมวางใจผมนึกว่าพวกที่เราไม่รู้จักอะตายก็ตายแม่งไม่เหอะ แต่อาซาฮินะตายได้ไงวะผมรู้สาคิดว่าพวกภาคเก่าจะไม่ตายแน่ๆแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ก็รู้ว่าอาซาฮินะไม่ใช่ตัวหลักแต่ว่ามึงฆ่ากันอย่างนี้เลยเหรอ โหคนแต่งมึงโหดร้ายชิบหาย กูตายให้รอดไม่ได้เพื่อมาตายในภาคนี้ ผมดูถูกอนิเมะภาค3มากไปหน่อย แม่งเอ้ยภาคอนาคตตอนที่2อาตาฮินะตาย สงสัยผมจะดูถูก Danganronpa มากไปหน่อยแม่งฆ่าคนได้แบบไม่คิดอะไร อาซาฮินะ แต่ว่าเราปิดห้องไว้อย่างดีงั้นคนที่ฆ่าก็ต้องเป็นหนึ่งในคนที่อยู่ในห้องนั้นเหรอก็มีเกกโกกาฮาระหนึ่งคนแล้วก็ไอตัวกล้ามใช่ไหม ฆาตกรก็ต้องเป็นหนึ่งในสองคนนั้นดีถ้าเกิดไม่ใช่พระเอก อะไรอยู่เนี่ย แต่มันก็จะง่ายไปถ้าเกิดฆาตกรเป็นสองคนนั้นงั้นคนโจมตีก็น่าจะเข้ามาจากทางอื่นแต่ว่าเฮ้ยอาซาฮินะตายจริงเหรอ ตอนที่สองมันก็โอ้โห ผมนี่ <laughs> นึกภาพไม่ออกเลยตอนที่สองมันก็ฆ่าอาซาฮินะแล้ว แล้วตัวหลักกูจะรอดกันอยู่ไหมเนี่ยอย่าบอกนะว่าที่ผมเห็นตอนเพลงเปิดว่ามีคนตายกันหมดทุกคนเนี่ยมันจะเป็นเรื่องจริงเหรอวะ โอเคครับผมตอนที่สองเราได้เรียนรู้กฎการเล่นเกม ว่ามันเป็นยังไงหรืออะไรกฎเกมของภาคนี้ เรายังไม่รู้ต้องหาผู้ทรยศให้เจอว่าผู้ทรยศที่เป็นใครที่มาไล่ฆ่าคนทีละคนทีละคนทุกครั้งที่คนหลับ บ้าแล้วไซนาตาย โอเคครับเดี๋ยวไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน part หน้าก็สลับกันไปอย่างที่บอกไป Danganronpa 3ภาคความสิ้นหวังตอนที่2ไปมาพอมาดูภาคอนาคตนี้แล้วชักจะน่าติดตาม <laughs> part ที่แล้วบอกว่าความสิ้นหวังน่าติดตามอนาคตนี้น่าติดตามแล้วบ้าเหรอวะแต่นี้ตายจริงมันไม่น่าจะรอดอะดูเลือดไหลซะขนาดนั้นถ้ารอดได้มันก็นั่นแหละ เฮ้ยเอางั้นเลย ผมนี่คิดอะไรไม่ออกเลยช็อกอยู่บ้าแล้วอาซาฮินะ อาซาฮินะก็น่ารักนะเว้ยฆ่ากันได้ลงคอเลยฮากาคุเรจะว่าไปฮากาคุเรเราไม่เห็นเลยนะมันอยู่ข้างนอกอะ ไม่ฆ่าแม่งอะกูไม่ได้แคร์นะเว้ยมันเป็นตัวเก่าแต่กูไม่ได้แคร์เลยฆ่าโอ้ เอาช่างมันก็แล้วกันครับผมพอกันโอ้อะไรวะอะไรเนี่ยตายโอ้ยเจอผมตอนนี้ก็อะไรแบบนี้ไม่รู้ เฮ้ย